สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับและแล้ววันนี้ก็มาถึงครับ เย้ ตอนนี้เนี่ยทุกๆคนกำลังอยู่กับรายการมาฟังสตอรี่แล้วก็อยู่กับนิกกี้ครับผมวันนี้เนี่ยตามสัญญานะครับที่นิกเนี่ยจะมาทำการจับฉลากนะครับ3ผู้โชคดีที่มีดวงเฮงปังดวงพุ่งมีความมูเตลูที่สุดที่ได้เป็นเจ้าของหมวกโลโก้นิกกี้เมาส์นะครับของที่ระลึกประจำเดือนกันยายนครับสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับที่นิกได้แจ้งไปในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีน้องๆนะฮะส่งรายชื่อเข้ามาร่วมสนุกกับเราเยอะแยะเลยครับแต่ว่านิกจะขอไปจับฉลากในช่วงท้ายคลิปนะครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยนิกมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าให้กับน้องฟังอีกเช่นเคยครับในวันนี้นะฮะถ้าหากว่าน้องๆคาดหวังอยากจะฟังเรื่องลี้ลับหรือว่าเรื่องสยองขวัญนะครับนิกก็คงต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับเพราะว่าเรื่องในวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ชวนสยองขวัญหรือว่าน่าขนลุกครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ ดำมืดถ้าหากว่าเราได้ฟังเนี่ยก็อาจจะทำให้เรารู้สึกสงสารรู้สึกเหงาแล้วก็เศร้าไปกับประวัติอันดำมืดของตัวละครที่มีชื่อว่าแคสเปอร์ครับถ้าหากว่าใครที่เพิ่งผ่านเข้ามานะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับเปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้นะครับแล้วก็เข้าไปพบกับเรื่องราวของแคสเปอร์ผีน้อยน่ารักได้เลยครับ ถ้าพูดถึงผีในโลกนี้เนี่ยคงไม่มีผีตัวไหนที่น่ารักแล้วก็เป็นมิตรได้เท่ากับผีน้อยที่มีชื่อว่าแคสเปอร์ได้อีกแล้วครับเด็กๆส่วนมากเนี่ยจะไม่คุ้นเคยกับการ์ตูนที่มีชื่อว่าแคสเปอร์ที่เคยถูกทำออกมาในช่วงปี 40 แล้วก็ 30 แต่ว่าพวกเราเนี่ยจะคุ้นเคยกับภาพยนตร์ที่ถูกทำออกมาของเขามากกว่าครับในภาพยนตร์ของแคสเปอร์นั้นได้อ้างถึงปูมหลังของเขาเล็กน้อยให้กับคนดูได้ทราบแต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายจุดครับที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับเบื้องหลังของแคสเปอร์ในวันนี้เรื่องราวอาจจะไม่ได้สยองขวัญแล้วก็น่าขนลุกแต่เรื่องราวของเขาใน EP นี้ครับจะทำให้พวกเราเนี่ยหลงรักเขามากยิ่งขึ้นแคสเปอร์เป็นตัวละครเอกจากการ์ตูนชื่อดังในอดีตที่มีชื่อว่า Casper the Friendly Ghost ผลงานแอนิเมชันการ์ตูนของ Famous Studio ที่ถูกผลิตออกมาในช่วงปี 1945 ถึง 1959 เขามีภาพลักษณ์เป็นผีน้อยที่ร่าเริง รูปร่างหน้าตาน่ารัก แล้วก็โปร่งแสงครับ แต่เขามักจะถูกตำหนิจากบรรดาลุงผีที่มีจิตใจโหดร้ายอีก 3 ตน นอกจากที่มันจะเป็นการ์ตูนที่มีความยาวถึง 55 ตอน Casper the Friendly Ghost ยังถูกตีพิมพ์ในหนังสือการ์ตูน Highway Comics ซึ่งหลังจากที่ Casper กลายเป็นตัวละครตัวเด่น ตัวชูโรงที่ได้รับความนิยม Harvey Comics ครับก็ตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์ตัวละครของแคสเปอร์มาเป็นตัวละครของสำนักพิมพ์ทันที จนทำให้แคสเปอร์นั้นกลายเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ Harvey และเขาเองก็ปรากฏตัวอยู่ในหนังสือการ์ตูนอีกหลายสิบเรื่องครับ หลายคนที่รู้จักกับแคสเปอร์เนี่ยความน่ารัก ความน่าเอ็นดู ความขี้เล่นของเขาทำให้เราเนี่ยอาจจะมองข้ามที่มาที่ไปแล้วก็ความเป็นจริงข้อหนึ่งนั่นก็คือแคสเปอร์นั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นผีเลยครับแน่นอนครับว่าเขาต้องมีช่วงชีวิตที่เป็นเด็กมาก่อน และเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องทำให้เรากลับมาสืบค้นหาความจริงว่าแคสเปอร์ผีน้อยที่น่ารักของทุกคนนั้น แท้จริงแล้วเขาเป็นใครกันแน่ครับ
Stop! You're hurting my friends!
เรื่องราวที่น่าเศร้าข้อแรกของแคสเปอร์ก็คือเขาไม่เคยได้เห็นแม่ของเขาเลยครับ จากเรื่องราวของภาพยนตร์แคสเปอร์ที่ได้ปูทางคร่าวๆออกมาแล้วว่า แม่ของแคสเปอร์นั้นได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ที่คลอดเขาออกมา หนูน้อยแคสเปอร์จึงตกอยู่ในความดูแลของพ่อของเขาตั้งแต่เกิด มีอยู่ฉากหนึ่งในหนังครับที่แคสเปอร์นั้นช่วยเหลือแคทในการหาเครื่องประดับแล้วก็เครื่องแต่งตัวในคืนวันฮาโลวีน ซึ่งแคทเนี่ยเขาก็ได้ลองชุดหลายชุดครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าของแม่ของแคสเปอร์ และการที่เขาได้ใกล้ชิดกับสิ่งของพวกนั้น มันทำให้เขาได้นึกถึงอดีต แล้วก็จดจำเรื่องราวบางอย่าง ที่เคยเกิดขึ้นได้อย่างน่าสงสารครับคำถามต่อมาครับ แล้วหลังจากนั้นแคสเปอร์อยู่กับพ่อของเขาได้ยังไง ชีวิตหลังจากที่ไม่มีแม่ของแคสเปอร์นั้นทำให้พ่อของเขากลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับที่จะต้องเลี้ยงดูทารกน้อยที่ปราศจากแม่ของเขา มีบางฉากครับที่คนดูเนี่ยก็รับรู้ได้จากอารมณ์สุดเศร้าของแคสเปอร์ในฉากที่แคสเปอร์นั้นนั่งแล้วก็มองไปรอบๆที่กล่องแล้วก็จำเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในขณะที่หนูน้อยแคสเปอร์ยังคงมีชีวิตอยู่แคสเปอร์เคยขอร้องให้พ่อซื้อเลื่อนหิมะให้ และด้วยความรักที่พ่อที่โดดเดี่ยวนั้นมีให้กับลูก พ่อจึงตัดสินใจซื้อเลื่อนหิมะให้กับแคสเปอร์ เด็กชายแคสเปอร์นั้นดีใจมาก เขาใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนในการเล่นเลื่อนหิมะอยู่นอกบ้าน ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น ถึงแม้ว่าพ่อของเขาจะเรียกให้เขาเข้ามาในบ้านก็ตาม และในคืนนั้นเองครับแคสเปอร์ก็ป่วยด้วยโรคปอดบวม ซึ่งนั่นนำไปสู่การเสียชีวิต และบรรดาแฟนๆหลายๆคนก็คาดเดาว่าสาเหตุที่แคสเปอร์ตายนั้นก็น่าจะเป็นผลมาจากโรคปอดบวมนั่นเอง หลังจากการตายของเขานั้นวิญญาณของแคสเปอร์ก็รับรู้ได้ว่าพ่อของเขานั้นหัวใจแตกสลาย จากการสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รัก แล้วก็ลูกชายที่เปรียบเสมือนตัวแทนไว้ดูต่างหน้าแคสเปอร์จึงตัดสินใจกลายเป็นวิญญาณผีน้อยที่อยู่เป็นเพื่อนของพ่อของเขา แทนที่จะข้ามไปที่โลกหลังความตายนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับคำถามถัดมานั่นก็คือแคสเปอร์เป็นชื่อของเขา แล้วชีวิตก่อนที่เขาจะตายแคสเปอร์มีนามสกุลว่าอะไร แน่นอนว่าถ้าหากว่าเขามีชีวิตก่อนที่จะตายเนี่ย เขาคงไม่ได้มีแค่ชื่อแคสเปอร์ไว้ให้พวกเราเรียกจนติดปากอย่างแน่นอนครับแคสเปอร์เด็กน้อยคนนี้ต้องมีนามสกุล ในภาพยนตร์ที่ออกฉายในปี 1995 เนี่ยใครที่ได้ดูภาพยนตร์นี้ก็จะต้องรู้ว่าแคสเปอร์นั้นเขามีนามสกุลว่าแม็กแฟดเดนครับแคสเปอร์แม็กแฟดเดนทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นเพียงเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรเท่านั้นเอง มาพูดกันถึงพ่อของแคสเปอร์บ้างครับพ่อของเขาไปไหน หลังจากที่แม่ของแคสเปอร์จากไป และแคสเปอร์เองก็เสียชีวิตด้วยโรคปอดบวม เหตุการณ์เหล่านั้นทำให้พ่อของแคสเปอร์เกิดความรู้สึกเสียใจ แล้วก็เหงาว้าเหว่ที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะรู้สึกได้ พ่อของแคสเปอร์นั้นใช้เวลาทั้งหมดในการประดิษฐ์เครื่องจักรที่มีความสามารถในการนำดวงวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วเนี่ยกลับคืนมาสู่ร่างของมนุษย์ได้ น้องๆคิดดูครับถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในยุคสมัยของพวกเราสมัยนี้เนี่ยพ่อของแคสเปอร์ต้องกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียง แต่ว่าในยุคสมัยนั้นครับพ่อของแคสเปอร์ต้องถูกจับในข้อหาวิกลจริตแคสเปอร์จึงกลายเป็นวิญญาณผีน้อยที่สิงอยู่ในบ้านหลังนั้นอย่างโดดเดี่ยวแล้วก็น่าสงสารครับเรื่องราวที่นิกเล่ามาของแคสเปอร์นั้นถึงจะมีความเศร้าแล้วก็ความดำมืด แต่น้องๆรู้หรือไม่ครับว่าในจำนวนการ์ตูนหลายๆตอนที่แคสเปอร์นั้นถูกผลิตออกมา ก็มีบางตอนครับที่ถูกแบนเนื่องจากเนื้อหาในบางตอนนั้นมันอาจจะดู dark ไปสักนิด ถ้าหากว่าจะบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้นั้นถูกผลิตมาเพื่อกลุ่มคนดูที่เป็นเด็กครับ ตอนนี้มีชื่อว่า The Friendly Ghost อย่างที่เรารู้ๆกันครับว่าแคสเปอร์นั้นไม่เหมือนกับผีตนอื่นๆที่เขาอาศัยอยู่ด้วย เพราะว่าผีตนอื่นหรือว่าลุงของเขาทั้ง 3 ตนนั้น มักจะชอบทำให้คนรู้สึกตกใจแล้วก็หวาดกลัว ซึ่งนั่นไม่ใช่ความต้องการของแคสเปอร์ครับ สิ่งเดียวที่เขาต้องการนั่นก็คือเพื่อน ดังนั้นเขาจึงหันหลังให้กับผีตนอื่น แล้วก็ออกเดินทางเพื่อตามหาเพื่อนกลุ่มใหม่ ในระหว่างการเดินทางครับ เขาพบกับสัตว์ต่างๆ มากมาย และเขาก็วิ่งเข้าไปในกลุ่มของสัตว์ที่อยู่แถวๆบริเวณนั้น พร้อมกับพูดว่า เฮ้ พวกเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ แต่ว่าสัตว์เหล่านั้นครับ กลับกรีดร้องแล้วก็มีอาการตกใจ พร้อมทั้งตะโกนบอกว่า นายเป็นผี ผีหลอกไม่มีใครอยากเข้าใกล้แคสเปอร์ครับ และนั่นก็ทำร้ายจิตใจของผีน้อยมากๆ เขาจึงเดินไปที่รางรถไฟครับ แล้วก็นั่งลงบนรางรถไฟเพื่อที่หวังจะให้รถไฟวิ่งมาชนเขาแล้วก็จากโลกนี้ไปด้วยวิธีการนั้น แต่เพียงแค่พักเดียวครับ เขาก็กลับนึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่เราตายไปแล้วนี่หว่า และรถไฟก็ไม่สามารถทำให้เขานั้นตายได้อีกครั้งหนึ่งครับ นั่นจึงเป็นความจริงที่น่าเศร้าว่าแคสเปอร์ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากโลกหลังความตายที่โดดเดี่ยวแล้วก็น่าสงสารได้นั่นเองครับ และนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังของแคสเปอร์ผีน้อยน่ารัก ที่ใครหลายคนเนี่ยรู้จักแล้วก็หลงรักครับ เป็นยังไงครับ น่าเศร้าไหมครับ คลิปในวันนี้เนี่ยอาจจะทำให้ใครหลายคนย้อนกลับไปดูแคสเปอร์แล้วก็เกิดความหลงรักแล้วก็เอ็นดูแคสเปอร์มากยิ่งขึ้น ซึ่งนิกเนี่ยเป็นหนึ่งคนในนั้นครับกลับมาที่เรื่องของเราครับ อย่างที่บอกว่าในวันนี้นั้นนิกจะทำการจับฉลาก 3 รายชื่อผู้โชคดีที่เข้าร่วมกิจกรรม ชิงรางวัล หมวกโลโก้นิกกี้เมาส์ครับทำ หมวก 3 ใบนี้จะเป็นของใคร ได้เวลาที่เราจะมาลุ้นกันแล้วครับ และนี่นะครับก็คือรายชื่อของน้องๆทั้งหมดนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8
9 10 11 2 3 4 5 6 8 9 20 11 12 13 14 15
ซึ่งมีน้องๆนะครับที่ทำถูกต้องตามกติกาแล้วก็ส่งรายชื่อเข้ามาทั้งหมดนะฮะ 25 คน น้องๆเนี่ยสามารถที่จะไปเช็ครายชื่อของตัวเองได้นะครับในเพจของ Nickymouth ซึ่งนิกทำรายชื่อทิ้งเอาไว้ให้แล้วครับ และรายชื่อของน้องๆทั้งหมดนะครับก็อยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอ่ะเลิกงามยามดีครับ เดี๋ยวนิกจะทำการจับสลากนะครับจากรายชื่อน้องๆทั้ง 25 คนที่อยู่ในนี้นะครับ มาเริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่าครับหูยตื่นเต้น อ่ะเอาแบบว่าไม่มองนะไม่มองทุกคน คนแรกมาแล้วครับทุกคน คนแรกนะครับ เดี๋ยวนิกจะแกะชื่อเลยแล้วกันนะครับ คนแรกที่จะเป็นเจ้าของหมวกนะฮะโลโก้นิกกี้เมาส์สุด Amazing นะครับ ใครใส่เนี่ยต้องเท่อย่างแน่นอน คนแรกคือ แทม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  เป็นชื่อใน Facebook นะครับ น้องใช้ชื่อว่าเคนแทนคุณนะครับ ถ้านิกอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ และน้องเคนแทนคุณนะครับ ก็เป็นคนแรกที่เป็นเจ้าของหมวกนิกกี้เมาส์ใบนี้นะครับ ไปที่คนที่2กันเลยครับ เรียบร้อยครับ นี่ก็คือคนที่2นะครับ ทุกคนคนที่2ก็คือ ชื่อนี้ครับ น้องมอสสุ KW นะฮะ ชื่อนี้นะครับก็ได้เป็นเจ้าของหมวกใบที่2ครับผมอ่ะคนสุดท้ายนะครับ ใครจะได้เป็นเจ้าของหมวกโลโก้นิกกี้เมาส์นะฮะ มาแล้วครับคนสุดท้าย ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครที่พลาดนะครับ ไม่ได้ของรางวัลหรือว่าของที่ระลึกสำหรับเดือนนี้ไปเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่านิกจะจัดแบบนี้นะครับ ทุกๆเดือน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ แล้วของที่ระลึกเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆคนมีสิทธิ์ได้เหมือนกันครับ ไม่ได้ครั้งนี้ก็ครั้งหน้าไม่ต้องเสียใจนะครับอ่ะคนสุดท้ายนะครับ ใครที่จะได้เป็นเจ้าของหมวกใบนี้นะฮะคนคนนั้นก็คือแทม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  น้องใช้ชื่อว่าน้องมินนี่นะครับ น้องมินนี่ก็เป็นคนที่3นะครับที่เป็นเจ้าของหมวกใบนี้ครับผม3คนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ขอแสดงความดีใจกับน้องๆนะครับรายชื่อที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีพี่ๆนะครับหรือว่าทางทีมแอดมินเนี่ยติดต่อน้องๆกลับไปเพื่อขอที่อยู่ในการที่จะส่งหมวกใบนี้ไปให้นะครับ ส่วนน้องๆที่ได้รับหมวกไปนะครับ ก็อย่าลืมถ่ายรูปนะครับ ตัวเองตอนใส่หมวกส่งมาให้พี่นิกดูด้วยนะครับ เย้ มาที่การอัปเดตที่น่าตื่นเต้นอีกเรื่องหนึ่งครับเดือนหน้านะครับ เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่น้องๆก็อาจจะรู้กันดีนะครับ ว่าจะเป็นเดือนของฮาโลวีนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนหน้านะครับสำหรับช่อง Nickymouth เนี่ยเราจะเรียกเดือนหน้าว่า Spooky Month หรือเดือนที่น่าขนลุกนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนหน้าทั้งเดือนนะครับ Nickymouth จะเป็นธีมของฮาโลวีนแล้วก็ความสยองขวัญครับ เรื่องที่นำมาเล่าก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผีผี สยองขวัญแล้วก็น่าขนลุกในสไตล์ของนิกกี้เมาส์ครับและที่สำคัญเนี่ยกิจกรรมแจกของที่ระลึกของเดือนหน้าก็ยังคงมีอยู่เช่นเคยครับแต่ว่าของชิ้นนั้นจะเป็นอะไรแล้วก็กติกาการร่วมสนุกจะเป็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวนิกจะอัปเดตให้เรื่อยๆครับส่วน Spooky Month นั้นเราจะเริ่มต้นกันที่วันจันทร์หน้าซึ่งจะตรงกับวันที่4ตุลาคมครับ4ตุลาคมถึง31ตุลาคมนิกกี้เมาส์จะเป็น Spooky Month ครับห้ามพลาดนะครับและสำหรับเรื่องราวของ Mafung Story แล้วก็การจับฉลากแจกของที่ระลึกของเดือนนี้นั้นก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่กับ Mafung Story ได้ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับผมทั้งที่ไม่อยากไปเลยฮะเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ